เป็นเวลาหลายเดือนที่โลกบันเทิงเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ ข่าวลือ และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวอันลึกลับของซูเปอร์สตาร์ชาวจีน อวี้หลง ตั้งแต่การเดินออกจากสัมภาษณ์อย่างน่าตกใจ เมื่อชื่อของ Yang Maymay ถูกเอ่ยถึง ไปจนถึงวิดีโอไวรัลที่เขาอุ้มทารกแรกเกิด และการคาดเดาเกี่ยวกับการแต่งงานลับๆ นักแสดงหนุ่มตกอยู่ภายใต้สปอตไลท์ที่สว่างจ้ามาโดยตลอด ท่ามกลางเรื่องราวทั้งหมด ตัวเขาเองยังคงเงียบ ปล่อยให้ข่าวลือแพร่สะพัด และให้สาธารณชนคาดเดาต่อไป แต่บัดนี้ความเงียบงันได้ถูกทำลายลงในที่สุดโดยคนคนเดียวที่รู้จักเขาดีที่สุด นั่นก็คือแม่ของเขา คำพูดของเธอที่กล่าวในงานเลี้ยงส่วนตัวซึ่งถูกปล่อยออกมาทางออนไลน์ ไม่เพียงแต่เติมเชื้อไฟให้ลุกโชนขึ้น แต่ยังพลิกเรื่องราวทั้งหมดให้กลับตาลปัตรทำให้แฟนๆตกตะลึง สะเทือนอารมณ์ และเสียงแตกไปทั่วอินเทอร์เน็ต ด้วยดวงตาที่คลอหนัวด้วยน้ำตาและน้ำเสียงที่สั่นเครือ แม่ของอวี้หลงกล่าวว่า โลกมองว่าอวี้หลงเป็นดารา แต่สำหรับแม่ เขายังคงเป็นลูกชายตัวน้อยของแม่ ผู้คนไม่รู้ถึงความเจ็บปวดของเขา พวกเขาไม่รู้ถึงการเสียสละที่เขาได้ทำลงไป พวกเขาไม่รู้ว่าเขาสูญเสียอะไรไปบ้าง ถ้อยคำเรียบง่ายนั้นส่งคลื่นกระแทกไปทั่วโลก วลีที่ว่าเขาสูญเสียอะไรไปบ้าง กลายเป็นแฮชแท็กที่ติดเทรนด์ในทันที และแฟนๆ ก็หลั่งไหลเข้าไปในโซเชียลมีเดียพร้อมกับคำถามมากมาย อวี้หลงสูญเสียความรักในชีวิตของเขาไปหรือ เขาสละความสุขส่วนตัวเพื่อชื่อเสียงใช่ไหม หรือว่าทารกในข่าวลือเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดถึงความสัมพันธ์ที่จบลงเร็วเกินไป ปริศนายิ่งทวีความลึกลับมากขึ้น แต่แม่ของเขายังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เธอเปิดเผยว่า อวี้หลงไม่เคยต้องการแสงสปอตไลท์ ชื่อเสียงไม่ใช่ความฝันของเขา แต่เป็นของเธอต่างหาก เธอผลักดันเขาเข้าสู่วงการบันเทิง เพราะเธอเห็นพรสวรรค์ของเขา โดยเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ หลายปีต่อมา เธอใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิด ตั้งคำถามว่า เธอได้พรากโอกาสในการมีชีวิตปกติไปจากลูกชายของเธอหรือไม่ คำสารภาพนั้นกระทบใจแฟนคลับอย่างจัง และหลายพันคนยอมรับทางออนไลน์ว่า พวกเขาน้ำตาไหล นี่อธิบายทุกอย่างได้เลย แฟนคลับคนหนึ่งเขียน ความเศร้าของเขา ความเงียบของเขา การเดินออกจากบทสัมภาษณ์ครั้งนั้น อวี้หลงกำลังแบกรับบาดแผลที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อการสนทนาเปลี่ยนไปสู่เรื่องความรัก แม่ของอวี้หลงยิ้มจางๆ เมื่อถูกถามว่าลูกชายของเธอเคยมีความรักหรือไม่ คำตอบของเธอสั้นแต่ทรงพลัง เคยสิ แต่ความรักอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าจะเพียงพอเสมอไป ประโยคเดียวนั้นจุดประกายให้ข่าวลือเกี่ยวกับหยางเหมยเหมยขึ้นมาอีกครั้ง เธอคือรักครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาสูญเสียไปหรือ สถานการณ์บังคับให้พวกเขาต้องแยกจากกัน หรือแม่ของเขากำลังพูดถึงคนอื่นโดยสิ้นเชิง บางทีอาจเป็นแม่ของเด็กในข่าวลือที่แฟนๆเชื่อว่ามีตัวตนจริง คำพูดที่เป็นปริศนานั้นยิ่งเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปอีก การเปิดเผยของเธอยิ่งน่าสะเทือนใจเมื่อเธอพูดถึงว่า ชื่อเสียงได้พรากอิสรภาพและเวลาครอบครัวไปจากลูกชายของเธออย่างไร คุณรู้ไหมว่าเขาลืมวันเกิดไปกี่ครั้ง เข้าร่วมทานอาหารเย็นกับครอบครัวไม่ได้กี่มื้อ แม้แต่ตอนที่พ่อของเขาป่วย เขาก็ยังอยู่ที่กองถ่ายเพราะติดสัญญา เขาได้แต่ร้องไห้เงียบๆ เขาไม่สามารถที่จะโศกเศร้าอย่างสงบได้เลย บางครั้งแม่ก็สงสัยว่า แม่ได้เอาวิญญาณของลูกชายไปแลกกับแสงสปอตไลท์หรือไม่ อินเทอร์เน็ตเงียบสงัดเมื่อคำพูดเหล่านั้นแพร่กระจายออกไป แม้แต่นักวิจารณ์ที่ใจร้ายที่สุด ก็ยังต้องหยุดเพื่อไตร่ตรองถึงการราคาที่บรรดาคนดังต้องจ่าย เมื่อถูกถามถึงข่าวลือเรื่องที่อวี้หลงแต่งงานลับๆ แม่ของเขาตอบอย่างระมัดระวัง มีความจริงบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องของแม่ที่จะพูด เมื่อเขาพร้อมเขาจะพูดเองคำกล่าวนี้จุดไฟให้อินเทอร์เน็ตลุกเป็นไฟ หลายคนตีความว่าเป็นการยืนยันเรื่องการแต่งงานลับๆ ในขณะที่คนอื่นเชื่อว่าเป็นเพียงวิธีการของแม่ที่ปกป้องลูกชายของเธอ การคาดเดายิ่งทวีความรุนแรง และตอนนี้แฟนๆกำลังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อมากขึ้นกว่าเดิม ให้อวี้หลงออกมาทำลายความเงียบด้วยตัวเขาเอง ช่วงเวลาที่น่าตกใจที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเธอพูดถึงข่าวลือเรื่องทารกโดยตรง เด็กไม่เคยเป็นความผิดพลาด แต่บางครั้งสถานการณ์ทำให้ไม่สามารถมอบครอบครัวที่ปกติสุขให้กับเด็กได้ อวี้หลงแบกรับความเจ็บปวดนั้นไว้กับตัวทุกวัน คำพูดของเธอทำให้แฟนๆตกตะลึง นี่คือการยืนยันว่าอวี้หลงเป็นพ่อคนจริงหรือว่า เธอกำลังพูดในเชิงเปรียบเทียบเกี่ยวกับการสูญเสียในรูปแบบอื่น การถกเถียงยังดุเดือดอยู่บนโลกออนไลน์ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ แม่ของอวี้หลงได้ยืนยันแล้วว่า เบื้องหลังเสียงกระซิบนั้น มีความจริงที่ลึกซึ้งและน่าสะเทือนใจยิ่งกว่าซ่อนอยู่ การเปิดเผยครั้งนี้ได้เปลี่ยนการรับรู้ของสาธารณชนที่มีต่ออวี้หลงไปเกือบในชั่วข้ามคืน จากที่เคยถูกมองว่าเป็นบุคคลที่เก็บตัวและลึกลับ ตอนนี้เขากลายเป็นชายหนุ่มที่แบกรับภาระจากชื่อเสียง มีบาดแผลจากความรัก และอดทนต่อการเสียสละอย่างเงียบๆ โดยที่สาธารณชนไม่เคยร่วงรู้ เขายิ้มให้กล้อง แต่เมื่อไฟดับลง เขาก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ต้องการความสงบ แม่ของเขากล่าว และคำพูดเหล่านั้นได้ถูกแชร์ไปนับล้านครั้งทั่วทุกแพลตฟอร์ม สะท้อนความรู้สึกของแฟนคลับทั่วโลก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการตัดสินใจออกมาพูดของเธอ บางคนโต้แย้งว่าการเปิดเผยของเธอยิ่งเพิ่มความสับสน และโหมกระพือไฟแห่งการคาดเดาให้รุนแรงยิ่งขึ้น แทนที่จะทำให้เรื่องชัดเจน ถ้าเธอต้องการปกป้องเขาจริง ๆ เธอควรจะเงียบต่อไป นักวิจารณ์คนหนึ่งเขียน คนอื่นปกป้องเธอโดยกล่าวว่าคำพูดของเธอมาจากความรัก ความเจ็บปวด และความซื่อสัตย์ไม่ใช่เพื่อการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะได้รับการชื่นชมหรือวิพากษ์วิจารณ์ เสียงของเธอก็ได้เปลี่ยนทิศทางของการสนทนาไปอย่างปฏิเสธไม่ได้ คำถามที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็คือ อวี้หลงจะออกมาพูดถึงข่าวลือด้วยตัวเขาเองในที่สุดหรือไม่ เป็นเวลาหลายปีที่ความเงียบเป็นเกราะป้องกันของเขา แต่เมื่อแม่ของเขาได้ทำลายมัน หลายคนเชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะออกมาพูด แฟนๆเองก็เสียงแตก บางคนรู้สึกว่าเขาเป็นหนี้ความจริงต่อผู้สนับสนุน ในขณะที่คนอื่นยืนยันว่า เขาไม่เป็นหนี้อะไรต่อสาธารณชน และสมควรที่จะเก็บชีวิตส่วนตัวของเขาไว้แค่กับตัวเขาเอง อย่างไรก็ตาม ความคาดหวังได้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ บางทีผ่านน้ำเสียงที่สั่นเครือของแม่ของเขา เราได้เห็นภาพของชายคนหนึ่ง ที่ติดอยู่ระหว่างหน้าที่และความปรารถนา ระหว่างชื่อเสียงและอิสรภาพ ระหว่างความรักและการสูญเสีย คำสารภาพที่เต็มไปด้วยอารมณ์ของเธอได้เปลี่ยนทุกอย่าง มันทิ้งคำถามไว้ให้โลกมากกว่าคำตอบ แต่ก็มาพร้อมกับความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ของอวี้หลงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขาไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์ที่ซ่อนตัวอยู่หลังข่าวลืออีกต่อไป เขาคือชายผู้ซึ่งเสียสละ รัก สูญเสียและอดทนในความเงียบ ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา อวี้หลงจะทำลายความเงียบในที่สุดหรือไม่ หรือเขายังคงจะปกป้องหัวใจของเขา และปกป้องความจริงของเขาไว้หลังประตูที่ปิดสนิท สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เมื่อความจริงปรากฏออกมาในที่สุด มันจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล อินเทอร์เน็ตยังคงร้อนระอุไม่หยุดนับตั้งแต่แม่ของอวี้หลงทำลายความเงียบ คำสารภาพที่เปี่ยมอารมณ์ของเธอ ไม่เพียงแต่เปลี่ยนมุมมองที่ผู้คนมีต่อซูเปอร์สตาร์คนนี้เท่านั้น แต่ยังทิ้งพายุลูกใหม่ของคำถาม ทฤษฎี และการถกเถียงที่ดูเหมือนจะดังขึ้นทุกชั่วโมง ปริศนาที่ล้อมรอบชีวิตของอวี้หลงไม่เคยลึกซึ้งเท่านี้มาก่อน แต่ถึงกระนั้น ผ่านน้ำเสียงที่สั่นเครือของแม่ของเธอ ตอนนี้เราได้เห็นภาพของชายคนหนึ่ง ที่ติดอยู่ระหว่างหน้าที่และความปรารถนา ระหว่างชื่อเสียงและอิสรภาพ ระหว่างความรักและการสูญเสีย พายุยังคงโมกระหน่ำต่อเนื่องในวันต่อมา เมื่อแฟนๆ เริ่มวิเคราะห์ทุกคำพูดของเธอ แฮชแท็กอย่างแม่ของอวี้หลงพูดแล้ว สิ่งที่เขาสูญเสีย และปกป้องอวี้หลง ติดเทรนด์ในหลายแพลตฟอร์ม แฟนๆ เปิดฟังการแถลงของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามประติดประต่อความหมายที่ซ่อนอยู่ วลีที่ว่าเด็กไม่เคยเป็นความผิดพลาด กลายเป็นศูนย์กลางของการสนทนานับพันครั้ง บางคนมั่นใจว่าเธอยืนยันข่าวลือเรื่องทารกแบบเบ็ดเสร็จแล้ว ในขณะที่คนอื่นโต้แย้งว่า เธอกำลังพูดในเชิงเปรียบเทียบเกี่ยวกับการสูญเสียและความฝันที่แตกสลาย ความไม่แน่นอนยิ่งเพิ่มความน่าหลงใหลให้กับเรื่องราวนี้ ในขณะที่ความคลั่งไคล้เพิ่มขึ้น นักข่าวบันเทิงก็ตามสูตรล่าข่าวลือ ไปยังที่พักของอวี้หลง หวังจะได้ความคิดเห็นจากเขา กล้องและไมโครโฟนอัดแน่นอยู่ทุกมุมที่เป็นไปได้ของชีวิตส่วนตัว แต่อวี้หลงก็ยังไม่ปรากฏตัว ความเงียบของเขากลับดังยิ่งกว่า การปฏิเสธที่จะตอบคำถาม การหายตัวไปจากสายตาของสาธารณชน ยิ่งเติมเชื้อไฟให้ลุกโชน หากไม่มีอะไรต้องปกปิดจริง ๆ ทำไมเขาถึงไม่พูด คำถามนั้นดังก้องไปทุกมุมของโลกแฟนคลับ ในขณะที่ Yang Maymay ก็ยังคงปรากฏตัวขึ้นมาอีกอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ บทสัมภาษณ์เก่า ฟุตเทจเบื้องหลัง และวิดีโอจากแฟนที่ถ่ายเธอคู่กับอวี้หลง เริ่มกลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง แฟนๆวิเคราะห์ทุกรอยยิ้ม ทุกสายตา ทุกการสัมผัสโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยเชื่อมั่นว่าเรื่องราวความรักของพวกเขานั้นเป็นเรื่องจริง และอาจถูกพรากจากกันด้วยสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุม แม่ของอวี้หลงเคยกล่าวว่า ใช่ เขาเคยมีความรัก แต่ความรักอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าจะเพียงพอเสมอไป และแฟนๆทั่วโลกก็ยึดถือคำพูดเหล่านั้น ราวกับเป็นกุญแจไขความลับของความรักที่อาจอธิบายได้ทุกอย่าง Yang Maymay คือความรักที่ชื่อเสียงขโมยไปจากเขาหรือไม่ หรือยังมีใครซ่อนอยู่ในเงามืด คนที่โลกไม่เคยเห็น ในระหว่างนี้คำวิงวอนของแม่ของอวี้หลง ก็ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของคนนับล้านคนปลีดปะชะแดดพันไมซันดับรีเซกความรัตอโลดับรีส